เดี๋ยวเราสลับมาดูกันที่ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยรวมถึงการกำหนดกลยุทธ์ด้านการลงทุนกันก่อนเดี๋ยวไปกันที่คุณเอกภาวินสุนทราภิชาติผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX สวัสดีครับคุณเอกภาวินครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ดูผ่านพ้นไทม์ไลน์สำคัญเรื่อง
ครับ
เอ็ม เอส ซี ไอ Rebalancing ไปแล้วเมื่อช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ตามคาดนะครับส่วนใหญ่ถูกปรับลดน้ำหนักแต่มีที่น่าสนใจคือเงินเนี่ยมันไปทะลักเข้าหุ้นอยู่ตัวหนึ่งนั่นคือปูนซีเมนต์ไทยนะแล้วก็ทำให้ราคานี้ดูเหมือนจะ กระโดดขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญดูแล้วตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสัญญาณไหมว่าผลประกอบการของปูนซีเมนต์ไทยอาจจะเริ่มฟื้นกลับมาแล้วนักลงทุนเองก็ให้น้ำหนักการลงทุนที่เพิ่มมากขึ้นจากราคาหุ้นที่ปรับลงไปลึกก่อนหน้านี้ครับ
ก็อาจจะ ความจริงพวกพวกปิโตรเคมีอะนะครับอาจจะต้องรอเอ่อในส่วนของตัวเศรษฐกิจจีนนะครับให้
อืม
เป็นภาพของการการเติบโตที่ที่ชัดกว่านี้หน่อยนะครับเพราะว่าเอ่อตัวปัจจุบันเนี่ยเหมือนกับ พวกตัวค่า spread ต่างๆเนี่ยดูก็อาจจะยังยังยังไม่ค่อยดีนักหรือว่าในส่วนของตัว supply นะครับก็ยัง
อืม
เยอะอยู่นะแต่ว่าตัวราคาอย่างพวกกลุ่มปิโตรนะครับที่แบบปรับตัวลงมาเยอะเนี่ยมันก็จะมีบางจังหวะนะครับที่แบบ เอ่อมีเม็ดเงินเข้ามานะครับเพราะว่าเอ่อลงมาเยอะแต่ว่าถ้าให้ดีเนี่ยคืออยากให้อาจจะเป็นลักษณะของของการทยอยซื้อก็ได้นะครับซื้อเมื่อเมื่ออ่อนตัวเอ่อไม่จำเป็นต้องไล่ราคานักเพราะว่าเอ่อเราก็อาจจะต้องรอตัวเลข
อืม
ยืนยันหน่อยละกันสำหรับภาพผลการดำเนินงานนะครับเพราะว่าคือก็มีหลายๆตัวที่ผ่านมาละคือเหมือนกับ เอ่อคาดว่าจะดีแต่ว่างบจริงเนี่ยยังออกมาไม่ค่อยดีนักอย่างเงี้ยราคามันก็สามารถที่จะปรับตัวลงได้ต่อเพราะฉะนั้นถ้าในมุมมองผมเนี่ยถ้า firm หน่อยเนี่ยอาจจะรอช่วงงบออกมาในเอ่อ ไตรมาสนะครับถ้าเกิดว่าออกมาดีเนี่ยเราค่อยซื้อจะดีกว่าครับผมครับ
อืม
อืมอืม
โอเคคือวันนี้ถ้าพูดถึงปูนซีเมนต์ไทยต้องคำนึงถึงเรื่องธุรกิจปิโตรเคมีด้วยใช่ไหมเพราะรายได้มันครึ่งครึ่งกับตัวของปูนซีเมนต์เลยอ่ะโอเคตรงนี้ก็เห็นภาพทีนี้มาดูในแง่ของภาพรวมกันบ้างคือมีหลายกระแสก็คาดการณ์ว่าการปรับลดน้ำหนักของ
ครับ
เอ็ม เอส ซี ไอ รอบที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วในช่วงนี้คุณเอกภาวินมองแนวโน้มเรื่องนี้อย่างไรแล้วมันจะส่งผลในเชิง sentiment ต่อตลาดหุ้นไทยเอ่ออย่างไรบ้างครับ
ครับก็คือคือเราก็มองเป็นเป็นภาพบวกของทิศทาง fund flow ข้างหน้านะครับว่า
อือฮึ
อาจจะมีภาพโอกาสในการไหลเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับเนื่องจากว่าตลาดเอ่อหุ้นบ้านเราเนี่ยที่ผ่านมาก็ค่อนข้างที่จะ underperform เมื่อเทียบกับตลาด อื่นๆนะครับแล้วก็ภาพมีปัจจัยหนุนอย่างเช่นเอ่อเรื่องเฟดลดดอกเบี้ยอย่างเงี้ยนะครับก็น่าจะช่วยให้ทางกนงเนี่ยพิจารณาในการ
อือฮึ
ลดดอกเบี้ยตามนะครับก็จับตาในการประชุมเดือนตุลาคมนะครับก็คาดว่ามีโอกาสเหมือนกันรวมถึงรัฐบาลชุดใหม่นะครับก็เตรียมออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในกรณีฉุกเฉินเข้ามาด้วยนะครับก็น่าจะเป็นตัวภาพที่ดีสำหรับเศรษฐกิจในภาพข้างหน้าหรือว่า เม็ดเงิน ที่จะเข้ามา เป็นเม็ดเงินใหม่อย่างเงี้ยอย่างเช่นตัวกองทุนไทย
อืม
อี เอส จี ที่มีการปรับลดเงื่อนไขนะครับให้น่าดึงดูดมากขึ้นหรือว่าจะเป็น ในส่วนของตัวกองทุนวายุภักษ์นะครับที่
อือฮึ
ก็ เตรียมที่จะ เปิดขายหรือว่าขยายกองขึ้นด้วยนะครับก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ ตัวทิศทางฟันโฟเนี่ยมีโอกาสจะไหลกลับเข้ามาแล้วก็เงินบาทช่วงนี้ก็เป็นภาพของการ
ครับ
แข็งค่าด้วยนะครับก็น่าจะเป็นจุดเริ่มที่ดีสำหรับ การลดน้ำหนักในช่วงที่ผ่านมาน่าจะเป็นครั้งท้ายๆแล้วครับผมครับ
อืม
อืมนะครับ
ในแง่มุมของความเคลื่อนไหวของบรรดาฝ่ายแค้น ทั้งหลายเนี่ยต่อรัฐบาล ใหม่นี้ นักวิเคราะห์เราได้มีการเอาประเด็นเหล่านี้เข้ามา price in เข้ามาประเมินร่วมด้วยไหมครับณขณะนี้
ครับก็ส่วนใหญ่เรื่องเรื่องเรื่องการเมืองนะครับทางของเราจะจะไปมองเรื่องของ เอ่อความมีเสถียรภาพมากกว่านะครับซึ่งถ้าเกิดว่ายังยังมีอยู่แม้ว่าจะมีแบบคลื่นคลื่นใต้น้ำหรือว่าเอ่อฝ่ายเอ่อตรงกันข้ามแต่ว่าเอ่อในภาพรวมแล้วถ้าเอ่อฝั่งรัฐบาลยังมีคะแนนเสียงที่มีเสถียรภาพอยู่แล้วก็การดำเนินดำเนินนโยบายยังเกิดความต่อเนื่องได้อย่างเงี้ยนะครับก็
อืม อืม
ครับ
มองอาจจะเป็นภาพที่ไม่ได้กระทบต่อตลาดนักถ้าความมีเสถียรภาพของรัฐบาลยังอยู่ครับผมครับ
อืม
อืม
นะครับเอ๊ะถ้าดูแบบนี้ครับเอ่ออยากมองไปถึงไตรมาสสี่สักนิดหนึ่งครับคุณเอกภาวินให้ฉายภาพนิดหนึ่งครับเพราะว่าถ้าดูจากตัวนี้มันมีเกิดถ้าถ้าผมเปรียบเทียบเหมือนแม่น้ำสี่สายสายแรกคือเฟดที่จะกลางเดือนนี้ก็คงมีการประชุมอาจจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยบ้านเราก็อาจจะปรับตามหรือเปล่าอันเรื่องที่สองก็คือรัฐบาลใหม่เป็นช่วงจังหวะของการ ส่งท้ายของงบปีหกเจ็ดแล้วก็เริ่มต้นของงบปีหกแปดอันนี้เรื่องหนึ่งเรื่องที่สามก็คือเรื่องของ ที อี เอส จี ที่จะเข้ามาปลายปลายปีนี้ด้วยเช่นกันเพื่อรับเรื่องภาษีแล้วก็มีวายุภักษ์อีกเรื่องเข้ามาไอ้สี่เรื่องสี่สายสี่สายตรงนี้นะฮะประเมินไตรมาสสี่มันจะภาพมันจะเป็นยังไงฮะคุณเอกภาวิน
ครับ ก็จริงๆเนี่ยมองมองตลาดเนี่ยมีโอกาสจะจะเริ่มเปลี่ยนแนวโน้มเหมือนกันนะครับเป็นแบบภาพของการการปรับตัวขึ้นจากที่ทำจุดต่ำไปแล้วที่บริเวณ
อือฮึ
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ จุดกว่าๆนะครับเพราะว่าเอ่ออย่างปัจจัยต่างๆที่บอกไปเนี่ยก็ล้วนเป็นปัจจัยบวกหมดเลยแล้วก็ไตรมาสสี่เนี่ย
อือฮึ
ก็ดูอย่างภาพผลการดำเนินงานเนี่ยก็เริ่มมีแนวโน้มในภาพรวมที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับไตรมาสสี่ก็เป็นช่วง ไฮซีซั่นมีมาตรการกระตุ้นเข้ามาพอดีแล้วก็ บวกกับภาพตลาดเนี่ยผมมอง เอ่อเป้าสักประมาณไตรมาสสี่เนี่ยประมาณสักพันสี่ผมว่ามีโอกาสจะจะปรับตัวขึ้นไปนะครับแล้วก็ภาพปีหน้าเนี่ยก็น่าจะเป็นเป็นปีที่ดีละไม่เหมือนสองปีที่ผ่านมาว่าที่ตลาดเนี่ยปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยการอ่อนตัวลงเนี่ยก็เป็นโอกาสในการซื้อในช่วงระยะเนี้ยนะครับสักกรอบล่างก็มองสักประมาณโซน
อือฮึ
เอ่อใกล้ๆ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดได้แล้วก็เป้า หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับก็มีโอกาสถึงในไตรมาสสี่ด้วยครับผม
อืมอืมนะครับแหมอันนี้ก็เป็นภาพของไตรมาสสี่เอากลับมาในช่วงระยะสั้นๆนะฮะในช่วงของสัปดาห์นี้เอ่อมองกรอบในแง่ของการลงทุนยังไงดีครับพี่เอกภาวิน
ครับ ก็อ่าเป็นเป็นลักษณะของของการอ่อนตัวก็เป็นโอกาสในการซื้อสะสมนะครับซึ่งหุ้นที่แบบ
อืม
เรา เอ่อแนะนำเนี่ยนะครับก็มีอยู่ด้วยกันเนี่ย อ่า มีสี่ธีมด้วยกันนะครับ <coughs> ธีมแรกเนี่ยก็
อืม
อ่าจะเป็นได้ประโยชน์จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางภาครัฐนะครับก็น้ำหนักไปที่พวกกลุ่มการบริโภคนะครับ
ครับ
ซี พี โอ เอ่อ ซี พี Extra นะครับ ธีมที่สองเนี่ยเป็น เอ่อตัว Dividend Yield นะครับซึ่งเราเลือกที่มีการจ่ายปันผลระหว่างกาลด้วยคิดเป็น yield เนี่ยตั้งแต่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับก็จะมีเอ่อ เอช ที ซี นะครับมีบางจากมี บี บี แอล ธีมที่สามเนี่ยเป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์จากแนวโน้มดอกเบี้ยขาลงนะครับก็อย่างเช่น
อือฮึ
เอ็ม ที ซี นะครับอ่า property อันนี้ปันผลดีด้วยเหมือนกันก็คือ AP นะครับแล้วก็โรงไฟฟ้าอย่างตัว
ครับ
Gulf Energy แล้วก็ธีมสุดท้ายนะครับเป็น เอ่อ earning pay นะครับ
อือฮึ
ก็จะมีเอ่อสักสองตัวนะครับตัว Gulf Energy แล้วก็ตัว BDMS นะครับผมครับเป็นหุ้นสี่ธีมที่แนะนำครับ
อืม
อือฮึครับ
แหมทีนี้ถ้าถามเพิ่มเติมแล้วแล้วธีมสำหรับหุ้นที่ราคามันปรับลงมาลึกและอาจจะลงมามากกว่าปัจจัยพื้นฐานเนี่ยที่คุณเอกภวินดูแล้วมีความโดดเด่นนี่มองกลุ่มไหนตัวไหนอย่างไรบ้างไหมครับ
ครับ ครับก็อย่าง ถ้าเป็นตัวที่แบบเทรด พี อี ปัจจุบันเนี่ยลงมาถึงประมาณแบบลบสอง เอส ดี แล้วนะครับอย่างเช่นตัวเอ่อ BDMS อย่างเงี้ยนะครับผมก็มองว่าก็เป็นโอกาสในในการเข้าซื้อจากมูลค่าที่น่าสนใจนะครับหรือว่าจะเป็นพวกอย่าง
อืม
ครับ
เอ่อกลุ่ม property อย่างเงี้ย AP อ่ะก็เหมือนกันนะครับก็เทรดมูลค่าที่น่าสนใจและมีปันผลที่ดีด้วยนะครับก็ดูสักสองตัวแล้วกันครับผม
อืม อืมเนาะ
AP ก็ BDMS ครับ
อ่าคือบางทีตกใจเลยนะโอ้โหไม่ได้ดูหุ้นนี้มานานมาดูอีกทีอ้าวต่ำบุ๊กแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย <laughs> มัน
ครับผม
นะ
อืม
โอเค
เออนะครับ
อ่ะกราบขอบพระคุณนะฮะคุณเอกภวินครับสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับนะครับ
คุณเอกภวินสุนทราภิชาตินะครับจากบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX ครับ
อืมนะครับก็ถ้าดูเบื้องต้นนะครับในช่วงสั้นๆนี้ฮะ หนึ่งพั ห้าร้อยสามสิบ กลายเป็นแนวรับแล้วนะ แล้วก็แนวต้านน่าสนใจนะครับ มองยาวๆกันนิดหนึ่งฮะ หนึ่งพันสี่ร้อย ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็มีที่คุณเอกภาวินพูดถึงนะฮะ สามสี่ เรื่องนะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเฟดก่อนเลยนะ ในช่วงของ สัปดาห์อีกสองสัปดาห์ข้างหน้านะครับ ประมาณกลางเดือนนี้ก็จะมีเรื่องของของเฟดแล้วก็มาถึงของเราก็ประมาณสักตุลาคมเรื่องของการประชุมกนง.เอ๊ะจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่าเรื่องที่สองก็คือเรื่องของรัฐบาลใหม่ก็เป็นเรื่องของการกระตุ้นการเบิกจ่ายนะครับมีงบประมาณของปีหกเจ็ดที่ค้างอยู่แล้วก็มีหกแปดที่จะออกมาอีกก็ตรงนี้ก็เป็นตัวกระตุ้นในช่วงของท้ายๆของปีนี้และอีกเรื่องก็คือ
อืม
ที อี เอส จี อันนี้ก็ส่วนใหญ่นะฮะโดยพฤติกรรมของการเข้าลงทุนกองทุนที่เกี่ยวข้องกับ ที อี เอส จี เพื่อประหยัดภาษีหรือว่าเพื่อลดหย่อนภาษีตรงนี้ก็จะเกิดขึ้นในช่วงของไตรมาสสี่เช่นกันและก็อีกเรื่องหนึ่งก็มีวายุภักษ์ซึ่งตรงนี้ อยู่ระหว่างการยื่นไฟลิ่งอยู่นะครับก็จะเกิดขึ้นในช่วงของไตรมาสสี่ตรงนี้ก็เลยถูกมองว่าเอ๊ะสามสี่เรื่องตรงนี้ก็ทำให้ปลายปีเนี่ยน่าสนใจนะสำหรับตลาดหุ้นไทยบ้านเรานะครับ
อืม อ่ะก็ดู สี่ ธีมหลักๆ ใช่ไหมมีเรื่องของ
ครับ
earning play เรื่องของ dividend yield
อ่า ครับ
นะฮะ มีเรื่องของราคาหุ้นที่ปรับลงมาลึกกว่าสอง
อืม
เอส ดี
อ่าใช่
นะฮะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของนโยบาย
อ่า
กระตุ้นเศรษฐกิจ
อ่าใช่ครับมาตรการกระตุ้นนะครับนะฮะ
โอเค